โดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตแบบประกันโรคร้าย CI 123 คุ้มครองครบจบทุกโรคร้าย
ขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าที่อยู่กับเรานะคะ playlist ของเราในวันนี้ชั่วโมงนี้กับคุณผู้ฟังก็ไล่กันไปตั้งแต่ หล่นนะคะของปันแล้วมาที่หมื่นคำลา Tattoo Color แล้วปิดท้ายกันที่เลือกเองกับมือ พูดถึง Tattoo ก็ต้องพูดถึงคอนเสิร์ต Dystopia นะคะสำหรับใครที่โตมากับแผ่นดิสปรากฏการณ์ครั้งนี้จะมาเจอกันนะคะคุณผู้ฟังเราไปสนุกด้วยกันกับ 9 ศิลปินนะคะในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ไบเทคไลฟ์นะคะบัตรมีราคาตั้งแต่ 1,800 ไปจนถึง 4,500 อ่ะก็ว่ากันไป คือคำว่ามีตั้งแต่ 1,800 ถึง 4,500 นั่นแปลว่ามีราคาย่อยๆๆๆอีกอยู่ระหว่างตรงนั้นเดี๋ยวคุณผู้ฟังเตรียมตัวก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้เมื่อกี้เราคุยกันไว้ว่า จะพูดถึงเรื่องของวิตามินในการทานอาหารนู่นนี่นั่น ยังไม่ต้องไปถึงวิตามินอื่น เอาความรู้ทั่วไปก่อนที่ทางเราต้องการวิตามินบำรุงสมองมากกว่าอีก <laughs> โถ คืออ้อมถามคุณผู้ฟังว่า ห้ามไปค้นนะ ถ้าพูดถึงผักบุ้งเป็นผัก basic อะผักบุ้งอะเอาว่าผักบุ้งเป็นผักคู่คนไทยประมาณหนึ่งป่ะพี่กวง <coughs> ใช่ไหมผักบุ้งนี่คู่คนไทยไหมฮะ
ใช่ ก็เราก็กินกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ นะ
นะมันต้องมีทั้งกินหลายแบบหลายรูปแบบเลยบางทีบางคนทอด
อืม ใช่ อืม อาใช่
แล้วมีจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่ ผัดผักบุ้งอะง่าย ๆ เบสิก
ผัดผักบุ้งผักบุ้งทอดกรอบ
อืม ใช่
ใช่ไหมและยำผักบุ้งกรอบ
อืม ใช่
แล้วมีผักบุ้งเอาไปลวก กินกับน้ำพริก <coughs> มันมีหรือบางคนกินแกงส้ม
กินกับน้ำพริก อืม อา ใส่ผักบุ้ง
ใส่ผักบุ้งอันนี้จะเป็นส้มแบบแกงส้มแบบกรุงเทพสีส้มๆเลย
ใช่ครับอือ ๆ
ก็เลยถามคุณผู้ฟังว่า ผักบุ้งอะคุณผู้ฟัง กินแล้วได้วิตามินอะไรบำรุงอะไร
อืม
มีคนตอบมานะคะ คุณผู้ฟังความรู้รอบตัวยังคงถือว่าดีอยู่
อือฮึ
ยังอาจจะไม่ต้องบริโภคแปะก๊วย
อืม
ทั้งดิฉันเนี่ยต้องบริโภคแปะก๊วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวนะ คุณผู้ฟังบอกว่าหมื่นคำลาเปิดต้นชั่วโมงที่แล้ว แล้วนี่คะ แล้วคะ ตอนไหนอะ จำไม่ได้
แปะก๊วยต้องเข้าแล้ว
แปะก๊วยต้องมาแล้วอะ
<chuckles>
คุณผู้ฟังจริงดิเหรออ้อมผิดไปแล้วไงถ้างั้นนะ
อืม
ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษต้องไถ่โทษไหม
อือฮึ <chuckles>
ก็มีคนบอกว่า พอเราพูดถึงแล้วเป็นวิตามิน B บำรุงอะไรคุณผู้ฟังตอบว่าวิตามิน B เนี่ยบำรุงประสาทและสมองเอามาจะต้องใช้ป่ะพี่กวงถ้าเปิดเพลงซ้ำผักบุ้งเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นวิตามิน
อือฮึ ครับ ใช่
A
อืม
ใช้คำว่าผักบุ้งตาหวาน
อา ๆ ๆ ใช่
ตอนเด็กๆก็บอกว่าถ้าอยากตาหวาน
อืม
ไอ้กินผักบุ้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ อืม
กินผักบุ้งเราจะวิ่งช้าเปล่าเป็นเต่าไม่น่าใช่
<chuckles> แล้วมีคนบอกว่า เอ๊ะ เต่าไม่เห็นตาดีเลย
<coughs> เต่าตาดีไหมไม่รู้แต่อายุยืนนะ
<chuckles> ครับ
เนาะแต่ว่านี่นะคะผักบุ้งน่าจะบำรุงสายตาเป็นวิตามิน A คุณผู้ฟังก็จะตอบวิตามิน A กันทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งในความเป็นจริงนั้นแล้ว
ใช่ครับ อืม
ข้อมูลนะคะที่ทางถ้าเรา search เข้าไปเขาก็จะบอกว่า
อืม
ผักบุ้งเป็นผักใบเขียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ครับผม
โดยเฉพาะวิตามิน A
อืม
ที่มีปริมาณสูงมากช่วยบำรุงสายตาแต่ว่านอกจากนี้นะคะยังอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามิน
อืม
B1 B2 B3 ทำไมเรานึกถึงกล้วยล่ะพอ B1 B2
B1 B2
โตมาแบบไหนนะอ้อมคุณภาพคือพอพูดถึง
อืม
B1 B2 แทนที่จะไปวิตามิน
เรานึกถึงกล้วยหอมจอมซนเสียแล้ว
แล้วทำไมเราเป็นคนนี้แล้วอีกนิดเดียวเราจะไปนั่นแล้วนะเจ้าขุนทองละแล้วก็มี B3 B5 B6 ไปยัน B9
นั่นน่ะ
วงเล็บก็คือโฟเลตโอ้โหความรู้นี่คืนคุณครูไปนานแล้ว
ครับ อืม
รวมถึงแร่ธาตุสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสหรือว่าธาตุเหล็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เราก็เลยบอกว่ามันก็ควรจะทานเนาะ
อืม
มันบำรุงทั้งสายตาลดอาการตาแห้ง
ครับ
ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและต้านอนุสารต้านอนุมูลอิสระอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะควรทานบำรุงสายตาบำรุงเลือดและเพิ่มกากใยในระบบขับถ่ายแต่แนะนำนะคะว่าปรุงสุก
ใช่ครับอืม ใช่แล้ว อืม อืม
สดก็ได้นะแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีแต่ในยุคเยี่ยมโตมามันเคยมีข่าว
ล้างให้สะอาดอืม พยาธิ
ตอนเด็กคุณผู้ฟังปลิง
อืมเป็นอยู่ใน
ไม่ใช่พยาธิปลิงอยู่ในไอ้นี่อยู่ในเขาเรียกอะไรนะ ผักบุ้งเพราะว่ามันยังไม่สุกไง
อืม ใช่
มันใส่ผักบุ้งโรยมาแล้วมันแบบเขาก็เก็บสดไง
บุ้งมันเป็นผักเป็นหลอดอะนะมันก็อยู่ข้างในนั้น
แล้วมันเหมือนเขาเก็บมาจากน้ำ
ถูกต้อง
สด
อืมสดจริง
สดแท้เลยสดจนมีปลิงอ่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังก็เลือกหน่อยละกันคือไม่ได้บอกว่าทุกผักบุ้งมันจะมีปลิงคือการที่เราซื้อผักมาจากแหล่งไหนก็แล้วแต่ต้องล้างให้สะอาดนะคะเขาเรียกอะไรนะเอาไว้ล้างผักอ่ะ
อืม ด่างทับทิม
ดำทับทิมก็ได้หรือว่าที่เป็นถุงอ่ะอ้อมใช้ของที่อ้อมได้มากันแหละอ้อมก็ล้างอะที่บ้านก็ซื้อใช่ป่ะแล้วก็ล้างล้างล้างมันจะมีเยอะเลยที่เราจะต้องแช่ผักก่อน
อืม อืมๆๆใช่ๆ อืม
ถูกไหมคะคุณผู้ฟังแช่ผักแช่ผลไม้เพราะเราก็ไม่รู้แหละว่ามันจะยังไงอะเนาะอย่างน้อยแช่ให้ที่มันติดมากับผิวออกแล้วก็ขูดดินขูดเดินออกเนี่ยนะคะวันนี้เราก็ว่าเรื่องของสุขภาพ
ถูกครับถูกครับ อืม อืม
เพราะวันนี้เป็นวันปีใหม่เราจะพูดกันเรื่องแต่เรื่องมงคล
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย กินกับเมนูอะไรก็อร่อยเหาะและบัส สยบหมาแมวกินหญ้าขนสวย ตัวแน่น ยืนหนึ่งต้องบัส
อังคารคลุมโปงน่าสนใจกันเลยทีเดียวเพราะคืนนี้แหละคืนนี้จะไหมพี่กบคืนนี้วันอังคารคืนนี้เราจะต้องคลุมโปงไปด้วยกันกับคุณผู้ฟัง2 ทุ่มเวลาเดิมเป๊ะกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งกินกับอะไรก็อร่อยเหาะบัสคัดสรรด้วยใจให้ด้วยรักอาหารสัตว์เลี้ยงที่คนรักหมาแมวเลือกใช้เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่บัสค่ะ
อังคารคลุมโปง X